เครื่องสุ่ม
ฮีโร่จะได้สตรอเบอรี่ด้วย
เครื่องสุ่มลูกอม ฮาร์ปจะได้ลูกอมกี่อัน ทุกคน โอ้โหมียกมือไหว้ด้วย
ตาดิ
เอากด
เฮ้ย
ทุกคนคิดว่าได้
หนึ่งตึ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 ง
ไปฮีโร่ได้สี่
กี่แท่ง
ตึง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  ตึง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  one two three
สี่ฮีโร่ต้องได้สี่
ขอให้ฮีโร่ได้สี่เงิน
ไอ้เซฮายกด เซฮายได้กี่แท่งฮีโร่
35 บาท
โอ้
สามเลย
เซฮายแจ็คพอตได้3แท่ง
HarpHi TV
HarpHi TV
เล่นอะไรอ่ะ
เครื่องนี้
เครื่องอะไรอ่ะลูก
ลองรอให้ฮีโร่ได้
เครื่องสุ่มลูกอมเหรอ
จะสอง เอ้าแล้วลูกอมมันนั้นเหรอ แลกมาได้ไหม ก็ได้
เครื่องสุ่
ฮีโร่จะได้สตรอเบอรี่ด้วย
มลูกอม
ขอแลกกันเดียว
ฮาร์ปได้อันเดียวฮีโร่ได้สอง
แล้วได้ช็อกโกแลต มีโคล่า อีกเหรียญหนึ่งเลย แม่
แม่ไม่มีแม่มีไหมล่ะ ลองเช็คดู
เก็บก่อนน้ำ
ฮีโร่กำลังสุ่ม เครื่องสุ่มลูกอม เซฮายเล่นเปล่า
มัน stop เองได้นะฮีโร่
ได้กี่อัน ได้กี่อัน โอ
โอ้ยหนึ่ง้อันเอง
ได้หนึ่ง
โอเค ได้รสมะนาวอ่ะไม่อยากได้รส
มาแล้วจ้า
ได้กันเดียว ฮีโร่ได้หนึ่งได้อะไรรสอะไร Go start
อ๋อ สตาร์ท อ่ะ จะได้ลูกอมกี่อัน ฮาร์ปจะได้ลูกอมกี่อัน ทุกคนคิดว่า โอ้ ได้หนึ่งแท่ง
ได้รสสตรอเบอรี่นะ
ได้แล้วหยิบ เอาให้น้องอ่ะ แบ่งน้อง
ไม่ให้น้อง
ฮะ เซฮายหยอดก่อน
แม่
เซฮายยังไม่หยอดกับเขาเลย
อันนี้เลย
ไอ้เซฮายกด เซฮายได้กี่แท่งฮีโร่
35 บาท
เดี๋ยวแม่จะจ่ายให้ครับ รอก่อน เซฮายอุ้ยได้สี่อู้
เฮ้ย เฮ้ย
ได้สามเลย
เซฮายแจ็คพอตได้3แท่ง โห เซฮายดวงดีมาก เซฮายได้ลูกอม 3แท่งนะทุกคน
โอ้ ได้สตรอเบอรี่อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเซฮายดวงดีมาก
เฮ้ยเฮ้ย อย่าหยิบเร็ว
เซฮายได้ลูกอม3แท่ง โอ้
สามแท่งเลยเหรอ
ใช่
ใช่สิเพราะว่าน้องเป็นสาวสวย
มาแล
น้องหยอดเกียร์แล้วอ่ะ
้วน้องหยอด10 บาทได้3แท่ง
เอาฮีโร่อีกแล้ว
อ่ะฮีโร่เหรียญสุดท้าย
สตาร์ท
โอ้โหมียกมือไหว้ด้วย เอากด
เฮ้ย
ทุกคนคิดว่าได้
หนึ่งตึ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 ง
ไปฮีโร่ได้สี่
กี่แท่ง
ตึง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  ตึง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  one two three
สี่ฮีโร่ต้องได้สี่
ขอให้ฮีโร่ได้สี่เงิน
ขอให้ฮีโร่ได้สี่
สี่สี่โอ้
อย่างน้อยก็ได้สตรอเบอรี่
เฮ้ยเฮ้ยโอ
โอ้ ปะโอ้เค
ได้แล้ว
อะไร
โห
พ่อจ่ายตังค์ไง
วิ
โอ้ฮีโร่
ฮีโร่ตังเยอะจัง
เอ้าฮีโร่จ่ายอีกแล้วเหรอ
ฮีโร่
ฮีโร่
เกินไปแล้ว
Stop
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
Stop
เฮ้ย
เอาอีกเหรอสี่สี่
ได้เลย
เฮ้ยโอ้โห
สี่ ฮีโร่ได้หนึ่ง
โอ
ทำไมได้แต่หนึ่งอะ
้
โอ้โหได้ลูกอมกันเยอะมาก ไหนอะแลกรสอะไรน้องชอบสตรอเบอรี่พอดีโอ้โห อ้าว มีตู้โปเกมอนด้วย
คืออะไรอ่ะ
ใช่โปเกมอนตู้ โอ้ฮะทำไมของอุ้ยมีดาบ มีดาบอะไรนะมีดาบไดโน
สมาธิ
No.
ฮะ อันนี้อะไรไดโน robot
แต่ก่อนแม้ว่าจะเข้าหมด
ครับไดโน robot ของเล่นที่เป็นไดโนเสาร์อยู่ที่นี่หมดเลยเหรอ
มันสีม่วงๆอันนี้แหละ
แซชอบอันไหนชี้ อ๋อชอบ slime bear เหรอ
อู้อันนี้
อ๋อ อ๋อเหรอเอาไปขอป้าถือไป
เนี่ยเขาจะเรียนออกด้วยป่ะโอ
เอา
เค
ครับชอบอันไหนครับ
ไปเลยลูกไปเลย
เริ่มแสง
มันเขียนลูกมันเหมือนกันเลยลูกมันมีแค่สองสีค่ะคนสวยมันมีแค่แบบนี้กับแบบนี้ อ๋อเหรอ
นี่เซฮายไดโนเสาร์กองโตอยู่ที่นี่ ว้าวเซฮายเซฮายไดโนเสาร์กองโตมาก
ไฮติ๊กเกอร์
สติกเกอร์ไดโนเสาร์ก็มีไฮ
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ